สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดีกรีไม่ธรรมดา ทำความรู้จักขนมศศิกานต์ ภรรยาคนสวยของครูเต้ย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินอีสานที่โด่งดัง และมีแฟนคลับเหนียวแน่นสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์ศิลปินร้อยล้านวิว เจ้าของเพลงดังมากมาย อย่างเพลงอยู่บ่ได้และถ้าอ้ายหนาไม่และล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮาสนั่นโซเชียล ครูเต้ยได้เปิดตัวลูกสาวน้องตั้งใจวัยหนึ่งขวบ ได้ประกาศกลางงานมีตติ้งวันเกิด เปิดตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบพร้อมภรรยา ขนมศศิกานต์ ครูเต้ยเปิดใจบนเวทีว่า ผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้ ผมเคยสัญญากับเขาว่า ถ้าลูกอายุครบหนึ่งขวบ ผมจะบอกทุกคน อยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดูน้องตั้งใจ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามา ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากเลย และวันนี้ทีมงานจะพาไปทำความรู้จักเปิดวาร์ปความสวยของสาวขนม บอกเลยว่าสวยสมดีกรี ดาวมหาวิทยาลัยเลยจริงๆ ภาพสวยๆในอินสตาแกรมของเจ้าตัวได้รับยอดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมตลอด หลายคนบอกว่าสวยแซ่บมีความเกาหลี หุ่นเซ็กซี่มาก หน้าใสจนอยากได้เคล็ดลับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ